อันนี้หมดเลยตอนนั้นแหละเราอาจจะ manage อะไรได้ง่ายกว่านะครับ ฉะนั้นเมื่อกี้ที่ถามว่า HTTPS เก็บอะไรได้บ้างก็คำตอบคือ เก็บนะครับ เห็นข้อมูลครับแต่ว่ามันเป็นข้อมูลที่มีการวิ่งอยู่ในเครือข่าย แต่เราไม่รู้เลยว่าข้อมูลนั้นคืออะไร เป็นการเข้าเว็บไหมเป็นบริการอะไรไม่รู้ครับเพราะมันถูก encrypt ไว้ทั้งหมดครับ
เดี๋ยวผมช่วยเสริมได้ครับ เพราะเรื่องนี้ก็คุยกันมานาน
ครับ
นะครับ ถ้าบนทาง network เองเนี่ย การจะถอดไอตัว SSL นะบน HTTPS เนี่ย มันมีทางเดียวคือทำ Man in the Middle
ครับ
นะครับ MITM นะเดี๋ยวผมพิมพ์ในแชทก็ได้ แต่การทำอย่างนั้นมันใช้ resource ค่อนข้างสูง เนื่องจากว่ามันต้องมีตัว gateway ตัวหนึ่งนะครับ ที่ต้องยัด cert นะจะเห็นว่า cert ของ Facebook เองก็จะเป็น cert ของ Facebook นะครับ กด HTTPS นะฮะแล้วก็กดเป็นสีเขียวเนี่ย พอกดมาก็จะพออ่านใน cert มันก็จะเป็น cert ของ Facebook นะ Facebook อาจจะซื้อของ DigiCert หรือซื้อกับของเจ้าอื่นก็แล้วแต่แต่ว่ามันจะเป็น cert สีเขียว ทีนี้เวลาที่เราจะใส่ cert ปลอมเพื่อเราจะถอด เนื้อหานะฮะที่มันเข้ารหัสอยู่เนี่ย มันก็ต้องไปใส่ cert ที่เป็น cert ที่เรา control ได้ นะโดย ในทั่วไปในรัฐบาลในต่างประเทศเนี่ยก็เคยมีเรื่องพวกนี้แล้วก็ไปเอา cert มาใส่แล้วก็ ผ่าน single gateway ของบางประเทศนี่เขาก็คุมได้หมดไง แต่ใส่ไปสักพักหนึ่งมีคนแจ้งไปไอ้ root cert ใหญ่ก็บอกว่าไอ้ cert เนี้ยมัน มาดักฟังนะ
อืม
ก็จะถูกถอดออกอยู่ดีนะ
ครับครับ
มันจะเป็นเหมือนลักษณะการถูกหลอกขายอะ
ครับ
นะรัฐบาลจะถูกหลอกขายไป นะก็จะใช้ได้ไม่กี่เดือนก็จะถูก คนแจ้งเหตุเข้าไปนะฮะ ทีนี้มันก็มีวิธีการคือเนื่องจากว่า SSL เนี่ย มันเป็นโปรโตคอลที่วิ่งผ่าน network นะ มันมีโปรโตคอลที่มันวิ่งผ่าน network อีกตัวหนึ่งชื่อ DNA เอ้ย DNS นะฮะ งั้นไอ้ตัว DNS ยังไงก็ยังเห็น คือจะรู้ว่าเข้า Facebook อ่ะ IP เนี้ยต้นทางเนี้ยเข้า Facebook แต่ไม่รู้หรอกว่าทำอะไร นี่ถ้าถอด SSL ได้จะรู้เลยว่าทำอะไรโพสอะไรเนี่ยนะ
ต้องครับ
มันก็เลยเป็นงูกินหางอย่างเงี้ยคือ รัฐบาลก็ไม่กล้าเอา Man in the Middle มาลง เพราะเคยมีประเด็นนะไอ้ Single Gateway เพราะเรามี gateway อยู่เกือบ10ประตูนะฮะ เอ๊ะวันหลังเดี๋ยวผมโชว์ตรงนี้ให้ดูแล้วกันนะ gateway ของเมืองไทยมันมีอยู่10ประตู นะครับ เป็นประตูออกทางออกอินเทอร์เน็ตของออกนอกประเทศนะฮะ นะแล้วในประเทศก็อีกหลายประตู ทีนี้ไอ้10ประตูเนี้ยมันจะรวมเป็นซิงเกิลเองมันรวมไม่ได้นะครับ ทีนี้วิธีการเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเขาทำได้2วิธี SSL นะ คือในระดับองค์กรเนี่ยทำได้เลย เพราะว่าเนื่องจากมัลแวร์สมัยใหม่เนี่ยมันอาศัย SSL เป็นการโจมตีอยู่แล้วนะครับ ทั้งถูก phishing หลอกกดแล้วก็เข้ารหัสผ่าน SSL นะครับบินเข้าไปเลย นะฮะแอดมินก็ไม่สามารถดูได้ งั้นแอดมินสมัยใหม่เนี่ยหรือทำพวก Security Operation Center เนี่ย เขาจะมาถอดไอ้ตรงนี้ออกก่อน นะโดยการลง cert ของออฟฟิศเนี่ยลง cert ของบริษัท ผ่าน Man in Middle Proxy แหละ ซึ่ง Firewall Next Gen สมัยใหม่เนี่ยมันถอดได้หมดอยู่แล้ว แต่เขาต้องซื้อบริการนี้เพิ่ม นะในระดับองค์กรเนี่ยในระดับองค์กรใหญ่ๆเนี่ยเขาทำกัน แต่ ในระดับประเทศเนี่ยยังทำไม่ได้ นะครับ มันก็ต้องมีหลายเลเวล ในระดับองค์กรอีกแบบหนึ่ง เขาลงเป็น endpoint security endpoint ที่มันสามารถถอดได้ ซึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะบล็อกได้เหมือนกัน จะไม่โหลดตรงที่ gateway นะฮะดังนั้นไอ้คำตอบเลยว่า SSL HTTPS หรือใช้โปรโตคอล SSL เนี่ยสามารถถอดได้ ในระดับองค์กร แต่ในระดับประเทศเนี่ย ทำไม่ได้ แล้วมันก็มีเรื่องของ pinning cert อีกนะครับ พวกแอปมือถือพวกไลน์เลยอะไรเงี้ย มันถอดไม่ได้หรอกครับ
ใช่ใช่
ดังนั้นแล้วเรื่องพวกเหล่านี้ ต้องจบไปเลย ตำรวจต้องเก่งขึ้นต้องสืบหนักขึ้น <laughs> อีกวิธีหนึ่งที่คนมองข้ามไปก็คือ
ครับ
การหา TLS fingerprint เดี๋ยวผมพิมพ์ในไลน์นะ
ครับ
TL อยู่ใน fingerprint พวกเหล่านี้มันจะมาช่วยในการหา ค่าความผิดปกติ ของ SSL ได้ ซึ่ง TLS fingerprint ก็เอามาใช้กับ Next Gen Firewall แล้วก็มาถอดดูว่าไอ้ตัวเนี้ย มันเป็น malware ประเภทไหน มีคนที่ทำ Threat Intelligence ที่มา match ค่า TLS fingerprint อยู่ นะฮะบางอย่างเนี่ยโปรแกรมมัน on อยู่บน HTTPS มันแกะไม่ได้ เลยใช้ TLS fingerprint นี่เข้ามาช่วย นะครับคำตอบก็คือ HTTPS ยังเป็นปัญหาโลกแตกอยู่ครับ งั้นผู้ที่เป็นผู้ที่พัฒนาคอนเทนต์ ก็ยังได้เปรียบอยู่วันยังค่ำนะเราต้องไปขอความร่วมมือเขา นะถ้าวันหนึ่งเมืองไทยเลิกใช้ Facebook ไปใช้พันทิปเอง แล้วพันทิปเองเนี่ยทำเหมือนกับ Facebook ทุกอย่างเนี่ยอย่างนั้นน่ะจบ แต่วันนี้เรา เป็นงั้นไม่ได้ครับ งั้นเราก็รู้คำตอบอยู่ในใจอยู่แล้ว <laughs> นะฮะทำไม่ได้ครับผม แล้วตอนนี้เราก็ติดเรียบร้อยหมดแล้วครับดรแบงค์ แล้วเราก็
ครับ
ต้องร้องเพลง อะไรนะถึงเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอกครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับอาจารย์ตั้ม ครับก็ตามที่อาจารย์ตั้มบอกจริงๆ